ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน กงอี้ซิวชอบกินปลา ความเจริญในสังคมย่อมต้องอาศัยความซื่อสัตย์เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด เพราะความซื่อสัตย์นำมาซึ่งความเจริญในหน้าที่การงานต่างๆ หากบุคคลไหนตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์เที่ยงตรง ย่อมประสบกับความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ ดังเรื่องราวของบุคคลท่านนี้เป็นตัวอย่าง นานมาแล้วที่รัฐหลู มีชายคนหนึ่งชื่อ กงอี้ซิว เขารับราชการอยู่ที่รัฐหลูนานพอสมควร วันหนึ่ง เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัครมหาเสนาบดีของรัฐหลู บรรดาขุนนางและชาวบ้านที่รู้ข่าว ก็อยากจะประจบประแจงเขา จึงสืบว่า กงอี้ซิวชอบกินอะไรที่สุด เมื่อพวกเขารู้ว่า กงอี้ซิวชอบกินปลามาก จึงหาปลาเป็นเข่งๆ มาให้กงอี้ซิวที่ทำการของเขาในเวลาราชการ ทุกครั้งที่บรรดาขุนนางหรือชาวบ้านเอาปลามาให้เขา เขาก็จะปฏิเสธไม่รับทุกครั้ง ไม่ว่าใครจะส่งปลามาให้มากแค่ไหน เขาก็ไม่รับ จนวันหนึ่ง ลูกศิษย์ของกงอี้ซิวรู้สึกสงสัย จึงเข้าไปถามเขาว่า อาจารย์ ทำไมอาจารย์ไม่รับปลาจากคนเหล่านั้นเล่า ทั้งๆที่อาจารย์ชอบกินปลา ก็เพราะว่าข้าชอบกินปลานะสิ ข้าจึงรับปลาจากพวกเขาไม่ได้ กงอี้ซิวตอบพลางหัวเราะไปด้วย ลูกศิษย์ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ จึงถามต่อไปว่า อาจารย์ ข้าไม่เข้าใจคำพูดของท่าน ขอท่านได้โปรดอธิบายให้ข้าฟังด้วยเถอะ กงอี้ซิวพยักหน้า แล้วตอบไปว่า เจ้าลองคิดดูสิว่า ถ้าข้ารับปลาจากคนพวกนั้นบ่อยๆ ข้าก็จะเสียชื่อเสียง คนจะมองข้าว่าข้ากลายเป็นคนละโมบโลภมาก ชอบกินสินบน แล้วในที่สุดตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีที่ข้าได้มาโดยลำบาก ก็จะหลุดลอยไป ถึงตอนนั้น แม้ข้าอยากจะกินปลา ก็ไม่มีปลาให้ข้ากิน ที่ข้าปฏิเสธไม่ยอมรับปลาที่มีคนเอามาให้ ผู้คนย่อมจะให้ความเชื่อถือข้าว่า ข้าเป็นคนมีความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งจะทำให้ข้านั่งเก้าอี้อัครมหาเสนาบดีได้อย่างสบาย เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้ายังจะกลัวว่าจะไม่มีปลากินอีกหรือ ลูกศิษย์ได้ฟังดังนั้น ก็คุกเข่าลงคารวะกงอีซิวด้วยความเคารพ เรื่องกงอีซิวชอบกินปลา ให้ข้อคิดว่า คนเราควรจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ควรจะคดโกง ควรจะเล็งเห็นผลประโยชน์ในหน้าที่การงาน มากกว่าประโยชน์ส่วนตัว เพราะหากเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว มากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ก็จะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานไม่นาน ถ้าหากจะเปรียบเทียบกับสุภาษิตของไทย ก็สามารถเปรียบเทียบกับสำนวนที่ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน